อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ มีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมครับ ไม่รู้มาจากไหนครับ มาทักทายกันแต่เช้าเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ตื่นเช้ามานะครับเพื่อนๆ มา ชมสวนนะครับที่บ้านนะครับ ยังไม่พร้อมออกสื่อครับ น่าเพิ่งตื่นมาแล้วก็ รดน้ำ ผักนะครับ ก็อาศัยการถ่ายคลิป ให้เห็นแต่ผักเนาะ ก็ มาดูผักให้ชุ่มชื่นนะครับ ให้สดชื่นนะครับเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาก็มีเสียงนกเสียงกานะครับ ก็หา มาดู ผักกระแยงครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่เด็ดไปกิน หลายรอบแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ลองรอยกันนะครับ ปกติมันจะออกดอกหอมนะครับเพื่อนๆนี่ครับเนี่ย อันนี้ดอกมัน โอ้หอมมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ยครับ มีบางคนบอกยังไม่เคยทานเลยนะครับ หอมจริงๆครับเพื่อนๆแนะนำนะครับแนะนำ ถ้าใคร สะดวกหามาปลูกได้เลยครับนะ ดอกมันหอมจริงๆนะครับดมก็สดชื่นนะครับ ดมแล้วมีแห้งมีแหงครับพี่น้องภาษาอีสานนะครับ ปลูกใส่กระถางไว้ครับเพื่อนๆเนี่ยเอาน้ำขังไว้ ครับ ย้ายไปไหนก็ได้ อยากให้ไปหอม ไปหอมที่ไหนก็ได้ครับนี่ นะครับ เปลี่ยนสถานที่ได้ตลอดครับ ครับ ดูผักกระแยงเสร็จก็พาเพื่อนๆมาดูนี่ครับ ผักโหระพาครับ กำลังงามครับเพื่อนๆนี่ครับนี่กำลังใบเขียวนะครับ ต้นนี้โอ้กินมานานแล้วเพื่อนๆเนี่ย นะ กินหมูกระทะหมดไปหลายหม้อแล้วเนี่ยเพราะต้นนี้แหละ นะครับ โหระพาต้นนี้เนี่ย เวลาทำหมูกระทะหมูอะไร หมูจุ่มปลาจุ่มกินก็ต้นนี้แหละครับเพื่อนๆ กินมาหลายเดือนแล้วนะครับ มีช่วงหนึ่งตัวมันโดนไอ้ แมลงนะครับนี่ นี่มีแมลงนะครับเนี่ยเนี่ย นี่น้ำดำนี่ครับเพื่อนๆ มีมีช่วงหนึ่งโดนแมลงกินนะครับ ใบหงิกใบงอไปหมดเลยนะครับ อืมเพราะผมไม่ได้ฉีดยาไม่อะไรเนาะ แมลงก็มากินไปใบหงิกไปนึกว่าจะตายนะครับ พอฝนมาปรากฏว่า ใส่ปุ๋ยเข้าไปหน่อยฝนมาแล้วเขียวขึ้นมาอีกอีกรอบแล้วครับ ถ้าใครเพื่อนๆเคยดูคลิปเนาะต้นนี้แหละครับเพื่อนๆ หลายเดือนแล้วนะครับกลับมาได้กินอีกแล้ว ใบเขียวนี่นะครับ ผัด ใช้ผัดก็ได้นะครับ กินกับลาบกินอะไรก็อร่อยครับใบโหระพาเราปลูกกินปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ส่วนนี้ก็ดอกมะเขือครับเพื่อนๆ มะเขือเปราะ ดอกสีม่วงนะครับ ดูแล้วสดชื่นมากๆเลยครับยามเช้าตื่นมานะครับ เรา ครับอันนี้มะเขือกำลังออกลูกเล็กๆนะครับเนาะ ผมเดินไปเดินมาเห็นดอกมะเขือเนี่ยครับ ผมแล้วมีความสุขมีความสุขนะครับ ดอกมันสีสันธรรมชาติสวยงามมากครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับมาดูอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ มะเขือครับ เป็นหน่วยแล้วออกลูกแล้ว เนี่ย ลูกขนาดนี้โอ้โห อ่อนๆนะครับเพื่อนๆเนาะ คุยกับแม่บ้านโอ้กินเลยทำไมมันหวานจังเลยนะครับ หวานนะครับ เปราะ เคี้ยวง่ายนะครับหวานด้วยรสชาติแบบโอ้สุดๆเลยครับเพื่อนๆเนาะ คงจะเราไม่ได้ ฉีดยาไม่อะไรเวลาเรากินแล้วเราสบายใจนะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจนะครับ ร่างกายก็ได้รับสิ่งที่มีประโยชน์นะไม่มีโทษใจก็มีความสุขเพราะเราปลอดกังวลเนาะ เราไม่ต้องกังวลนะครับ นี่แหละข้อดีของการ ปลูกผักกินเองนะครับ มันเป็นความสุขง่ายๆนะครับเนี่ยลูกเล็กกำลัง นี่ก็ปลูกหลายเดือนแล้วครับเพื่อนๆเนาะลงคลิปให้เพื่อนดูหลายรอบแล้ว ก็ยัง ได้กินมะเขือตลอดนะครับ มันคุ้มจริงๆนะครับนะครับ อันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ผักกาดขาวครับเพื่อนๆเนาะ นี่ กำลังโตเลยครับเห็นใบ เขียวๆแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับ โอ้โห นึกถึงเมนูอาหารโน่นนี่นั่นไปเลยครับเพื่อนๆเนาะ อืม พื้นพื้นที่เล็กๆนะครับตรง เหนือห้องนอนนี่นะครับเพื่อนๆนะครับเราไม่ใช้พื้นที่เยอะเพราะเราปลูกกินเองเราก็ไม่ได้ปลูกเยอะเนาะ นะ แล้วก็ปลูกนะครับ ปลูกได้หลายอย่างนะอันนี้ก็ปลูก อันนี้ก็กำลัง นี่ครับพอเมล็ดลงไปแล้วหว่านลงไปแล้ว อืมนะครับนี่กำลัง ตรงนี้จำไม่ได้ว่าหว่านอะไรลงไป <laughs> พอดีซื้อเมล็ดผักมานานแล้วนะครับอ่านะครับ ก็เลยหว่านลงไปเลยนะครับก็รอดูก่อนไม่รู้เป็นอะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็ต้นพริกครับเพื่อนๆเนาะอืม กำลังออกดอกนะครับ กำลังเป็น เป็นหน่วยเนาะอืม ความสุขนะครับเพื่อนๆเนาะโอ้เนาะนี่ ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ใครที่มีสวนก็ลงคลิปมาแบ่งปันให้กันดูด้วยนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆบางคนปลูกผักเนาะ แล้วก็มีดูทีก็มีความสุขนะครับไปกับเพื่อนๆด้วยนะครับ นะครับก็มาแบ่งปันกันเราพยายามปลูกผักกินเองนะครับเห็นต่างประเทศก็ปลูกกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมันฝรั่งเศส นะครับ หลายประเทศ ก็ปลูกผักกินได้เหมือนกันแคนาดา เดนมาร์กเนาะเห็นหลายประเทศครับ ปลูกผักกินนะครับงามด้วยนะครับทั้งผักบุ้งผักอะไรเยอะแยะเลยนะครับ คนไทยเราคนนี้ไปอยู่ต่างประเทศนะครับชอบปลูกก็ไปอยู่ต่างประเทศก็ปลูกเหมือนเดิมนะครับ เพราะเขาอยากกินผักสดๆนะครับ ผักสดๆมีคุณค่าสารอาหารนะครับ ไม่ถูกทำลายไปนะครับเราเก็บสดๆจากต้นเนาะ เก็บปุ๊บก็กินปั๊บเลยนะครับดังนั้น มันไม่ผ่านการ อะไร แปรรูปหรือนู่นนี่นั่นมาแล้วครับเราก็อยากจะกินแล้วก็เนี่ยครับทั้งพริกทั้งมะเขือนะ มันอยู่ด้วยกันครับอ่า ครับ ผมก็เก็บซะเลยเนาะ เก็บซะเลยนะครับเก็บมะเขือซะเลย ครับ เก็บลูกขนาดนี้แหละนะครับเพื่อนๆ มีบาง บางวันแม่บ้านเก็บไปฝากเพื่อนที่ทำงานนะครับ ที่ทำงาน บางทีเขาซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาแล้วมันไม่มีผักเนาะ หรือมี เขาก็เอาไปด้วยไปกินเนาะบางคนมากินแล้วก็อร่อยหวานอร่อยนะครับติดใจนะครับเนาะอ่านะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คง พาเพื่อนๆมาชมสวนแค่นี้เนาะอืมนะครับ ตื่นเช้ามาก็ รดน้ำต้นไม้นะครับมาดู การเจริญเติบโตต้นไม้เราก็มีความสุขเนาะเพื่อนเนาะครับ ความสุขง่ายๆนะครับ ที่ไม่ต้องไป ดิ้นรนอะไรมากมายนะครับอืมนะครับ อันนี้ปลูกไว้ที่บ้านในเมืองนะครับเพื่อนๆเนาะอืม